สวัสดีครับ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยวชิรวิทยคุณนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ ทางศูนย์เทคโนโลยีนะครับ จะมาแนะนำนะครับ โปรแกรมนะครับที่ใช้ในการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ นะครับ ที่จะมาช่วยสนับสนุนการเรียนการสอนนะครับ ให้ ท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ สามารถจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ได้อย่างสะดวกนะครับ และ ง่ายนะครับ อีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับจะชื่อว่าโปรแกรม Zoom นะครับ โปรแกรม Zoom นะครับเป็นโปรแกรมนะครับที่ ใช้ ทำการประชุมออนไลน์นะครับ หรือว่าทำ conference ออนไลน์นั่นเองนะครับ จัดการ meeting นะครับ ซึ่งท่านอาจารย์นะครับสามารถนำโปรแกรมนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ในการจัดเรียนการสอนนะครับ เพื่อ ให้สะดวกทันยุคทันสมัยได้นะครับ โดยโปรแกรม Zoom นี้นะครับเป็นโปรแกรม ในรูปแบบที่ มีทั้งฟรีแล้วก็ทั้ง ซื้อมาเพื่อใช้งานนะครับ ตามสเปคของแต่ละหน่วยงานต่างๆนะครับ ซึ่ง ในตอนนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับในเวอร์ชันที่ฟรีนะครับ เริ่มจากการติดตั้งนะครับโปรแกรมก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในการค้นหานะครับ หรือว่า จัดหาโปรแกรมนะครับ ท่านอาจารย์สามารถหาได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยการที่ เปิดไปที่นะครับ เว็บไซต์นะครับ นะครับ เว็บไซต์ของ Google นะครับ เราพิมพ์คำว่า Zoom ลงไปนะครับ Zoom นะครับ ในช่อง ค้นหานะครับ เราก็กดค้นหาได้เลยนะครับ โดยหน้าค้นหาในโดยทั่วไปก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็อยากแนะนำให้ท่านอาจารย์นะครับ ดาวน์โหลดไปที่หน้าเว็บของเขานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตามที่ผมบอกนะครับ โดยการคลิกครับ เปิด Open Tab ขึ้นมานะครับ หรือว่า จะมาหน้าที่ผมเปิดไว้แล้วนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าเดียวกันนะครับ พอถึงเว็บของ Zoom แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่อธิบายบนหน้าเว็บนะครับ แต่ว่าในส่วนที่ดาวน์โหลดนะครับ ผมอยากให้ท่านทุกท่านนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีรวม footer เมนูอยู่นะครับ ก็ให้มาที่ดาวน์โหลดนะครับ เลือกเป็น Meeting Client นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ พอคลิกที่ Meeting Client แล้วนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นในส่วนของ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ให้เลือก ดาวน์โหลด Zoom Client for Meeting นะครับ Zoom Client for Meeting นะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดลงเครื่อง ไว้เลยนะครับ มันก็จะชื่อว่า Zoom Installer นะครับ Save นะครับ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเซฟทับเลยแล้วกันนะครับปึ๊บไป เซฟทับนะครับ รอสักครู่นะครับ ในตัวดาวน์โหลดนี้ครับ ง่ายดายนะครับ เดี๋ยวท่านอาจารย์ดูในส่วนของคู่มือก็ได้ ซึ่งเครื่องของผมเนี่ยดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ตัวดาวน์โหลด ตัว installer นะครับ หน้าตาก็จะเป็นในลักษณะที่ อย่างที่เห็นนะครับ ตัว Zoom Installer นะครับ จะเป็นรูป สีฟ้าๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปสีฟ้า installer นะครับ ก็ดับเบิลคลิกธรรมดานะครับ คลิกดับเบิลคลิกธรรมดา เดี๋ยวขออนุญาตเปิดในสไลด์ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเครื่องของผมเนี่ยทำการติดตั้งไว้แล้วนะครับ ในหมวดที่หนึ่งตัวนี้นะครับ ก็จะมี ก็ตามที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ดาวน์โหลดมาปุ๊บ พอพอเห็นตัวติดตั้งแล้วก็ เปิดหรือดับเบิลคลิกเปิด โปรแกรม Zoom Installer ได้เลยนะครับ ก็คลิกมันก็จะอัตโนมัติให้เราอยู่แล้วนะครับ นะครับ พอคลิกติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะ แสดงนะครับไอคอน บนหน้าเดสก์ท็อปนะครับ หรือว่า โปรแกรมที่เราไป ไปปักไว้ที่ไหนนะครับ โดยหน้าหน้าตาของมันก็จะเป็นในลักษณะของ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบไอคอนมาให้ดูนะครับ นี่ นะครับ ซึ่งไอคอนของมันก็จะเป็นรูปนี่ครับ Zoom นะครับ โปรแกรม Zoom นะครับ เวลาที่เราจะใช้งานนะครับ เราแค่ดับเบิลคลิกตัวที่โปรแกรม Zoom ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่ามันมีหน้าต่าง เอ๊ะมันมีคำสั่ง sign in นะครับ แล้วก็ ให้เราผูกกับ Google Facebook อะไรอย่างนี้เป็นเรื่องของเมลนะครับ ในหน้าต่างตรงนี้ใช้ทำอะไรนะครับ หน้าต่างตรงนี้จะใช้ เวลาที่เราสมัครนะครับ สมัคร เอา Account ของทาง Zoom มาใช้งานนะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่เปิดห้องนะครับ ผู้ที่จะเปิดห้องประชุมหรือสร้าง ห้องประชุมออนไลน์นะครับ หรือห้อง conference ออนไลน์นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์นะครับ ที่จะนัดแนะ สร้างห้องประชุมแล้วก็ให้เด็ก join meeting เข้ามานะครับ หรือว่า ส่งคำเชิญให้เด็กเข้ามาในห้องประชุมของเรานะครับ ทีนี้ ในการ สร้าง Account ของ Zoom นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัวเป็นเมลนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ ในที่นี้ผมเอาเมลของ หน่วยงานนะครับ หรือว่าของมหาลัยวงศ์ชลิกุลนะครับ ในการสมัคร Register Account เข้าไปนะครับ เราก็คลิกที่ ไอคอน Google Gmail นี้เข้าไปนะ คลิกปั๊บนะครับ ในตัวของลงชื่อเข้าใช้นะครับ มันก็จะกลายเป็น ตรงนี้นะครับ หากท่านใช้บัญชี Account อื่นนะครับ ท่านก็เปลี่ยนเมลนะครับ แล้วก็ รับสมัครไปอีกทีหนึ่งนะครับ ในขั้นตอน ในการสมัคร Account เพื่อเปิดห้องประชุมนะครับ ก็ ก็ใส่ ทางโปรแกรมนะครับ จะให้เรากรอกอีเมลของเรานะครับ เรายืนยัน password ของเราที่จะใช้งานนะครับ เราก็กรอกไปตามปกติ เหมือนกับกรอก user email password ของเราไปตามปกตินะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้คือผมทำการ สมัคร Account ไปแล้วนะครับ ทีนี้พอสมัคร Account ไปแล้วเนี่ยพอเรา ล็อกอินเข้าไปเนี่ย ตรงหน้าเบราว์เซอร์เนี่ยครับมันก็จะเด้ง อย่าลืมนะครับเมื่อกี้เรา install โปรแกรมไปแล้วเนาะแล้วเราก็ สมัครนะครับ Account เข้ามาแล้วนะครับ พอเราคลิกขึ้นมาเพื่อใช้งานนะครับ โปรแกรมเบราว์เซอร์มันก็จะ ให้เราเปิดโปรแกรม Zoom นะครับ มันจะถามว่าต้องการเปิดโปรแกรม ผ่านเบราว์เซอร์ตัวนี้เลยไหมก็คลิกเลยครับ Open นะครับปั๊บมันก็จะ launch โปรแกรมตัว Cloud Meeting นี้ขึ้นมานะครับ แค่นี้เราก็จะเห็นแล้ว นะครับ ทีนี้นะครับในครั้งแรกนะครับ เราอาจจะ new meeting นี้ขึ้นมานะครับ new meeting แล้วจะได้อะไรนะครับ มันก็จะได้หมายเลข ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ตรงนี้นะครับขึ้นมา ซึ่ง ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เราจะ ได้เพียง ไอ ดี เดียวนะครับ แต่ว่าเราก็สลับห้องใช้เอานะครับ ทีนี้ ก็แล้วแต่อาจารย์จะดีไซน์ อาจารย์ก็จะได้ห้องฟรีๆมาหนึ่งห้องนะครับ ซึ่งในเรื่องของการฟรีก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ตามที่คำมันชี้แจง ทางโปรแกรมชี้แจงเขาจะบอกว่าใช้ได้ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ต่อครั้งถ้ามีผู้ใช้มากกว่า สี่ คนในห้อง สี่ คนในห้องนี้หมายความว่ายังไงนะครับ สี่ คนในห้องนี้ก็คือ ถ้าจะใช้แบบ Unlimit นะครับ ต้องมีผู้เรียน สาม คนนะครับ อาจารย์ หนึ่ง คนเป็น สี่ คนนะครับ ถ้าใช้แค่นี้ จะสามารถใช้แบบ Unlimit ได้เลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นคนแบบ นัดสอบหรือนัดอะไรมาประชุมกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย ได้ทั้งวันครับตลอดนะครับ ไม่มีการจำกัดนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเวอร์ชันฟรีเนี่ย มันก็จะมีสามารถ ใช้ห้องฟรีได้จำนวน ห้าสิบ ท่านนะครับ ห้าสิบ ท่านก็คือผู้เข้าร่วมประชุม ห้าสิบ คนนะครับ ผู้เปิดห้องประชุม หนึ่ง คน ขออภัยครับเมื่อกี้ผู้เข้าร่วมห้องประชุม สี่สิบเก้า คนนะครับ แล้วก็ อาจารย์นะครับ ผู้สร้างห้องประชุม หนึ่ง ท่านก็จะเป็น ห้าสิบ ท่านพอดีนะครับ ในเรื่องของการใช้นาน สี่สิบ นาทีนะไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ถือว่าเราบริหารจัดการเองแล้วกันนะครับ ซึ่งจะใช้ฟรีก็บริหารจัดการบริหารจัดการเพื่อให้ ใช้ให้ได้ smooth ที่สุดแล้วก็ เหมาะสมกับงานของเราที่สุดแล้วกันนะครับ เพราะว่า พอหมดไป สี่สิบ นาทีแล้วเราก็สามารถที่จะ logout แล้วก็ login เข้าใหม่ในหมายเลขเดิมได้ ก็ถือว่าเป็นพักเบรกในช่วงของการสอนแล้วกันนะครับ ถ้าเอาไปใช้ในการเรียนการสอนนะครับ โอเค นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาการใช้ในรูปแบบของ Meeting ถ้าเราได้ New Meeting ได้ ไอ ดี ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็สามารถที่จะ เข้ามาในหมวด Meeting นะครับ แล้วก็เราได้อันนี้มา เราได้หมายเลขห้องมาแล้วนะครับ เราก็ ก๊อปนะครับ หรือ Show Invite ตัวนี้นะครับ การส่งข้อมูลหมายเลขห้องให้กับ ผู้เข้าร่วมห้องเนี่ยสามารถทำได้โดยการก๊อปจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะสตาร์ทห้องก่อนแล้วก็ไปส่งในในห้องก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ อันผมจะบอกก่อนว่าไอ้ตรง ที่นะครับ ตรงที่เห็นเนี่ยที่ผมไฮไลท์เนี่ยนะครับ เป็นหมายเลขที่เราต้องส่งให้กับผู้ที่จะเข้าร่วมประชุม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือ นักเรียนนะครับที่เราต้องการให้เข้ามาประชุมร่วมกับเรานะครับ หรือเข้ามาในห้องเรียนของเรานะครับ ก็ก๊อปตัวนี้ส่งเข้าไปไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อาจจะตั้งกลุ่มไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ส่งไปทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็นเฟซหรือว่าเป็นช่องทางที่ นักศึกษาสามารถติดต่อกับเราได้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งเมลนะครับ ก็สามารถส่งตัวนี้ได้ไปได้เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ก็ เราก็จะสตาร์ทใช้ห้องนะครับ ผมก็จะ สตาร์ทเริ่มใช้ห้องนะครับ คลิกสตาร์ทนะครับ ทีนี้ก็จะเด้ง pop up นี้ขึ้นมานะครับ บอก pop up ในการ setting ของห้องนี้นะครับ ในส่วนหน้าตาของ ในห้องที่ set up นะครับ แถบด้านล่างนี่นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นถึง ผมจะเปิดใหญ่ๆไว้แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะแสดงถึงไมค์นะครับ หรือ ตัวอุปกรณ์ที่เราต่อเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ของเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าไมค์ที่เราต่อแยกออกมานะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีกล้องนะครับ ถ้าท่านใดมีกล้องคาเมราที่จะเปิดไว้นะครับ ก็สามารถที่จะ เปิดนะครับ แล้วก็ record ห้องได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นในส่วนของ กล้องของผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถนะครับ ที่จะ สตาร์ทห้องนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ สามารถที่จะ invite นะครับ ส่งข้อมูลเหล่านี้ ให้กับ เพื่อนนะครับ หรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่ นักเรียนนะครับ ที่อยู่ใน contact mail ของเรานะครับ ในเมลที่เราใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะสมัคร account ของ Zoom เข้าไปนะครับ นะครับ เราก็ส่ง copy ยู อาร์ แอล นะครับ copy invite นะครับ แล้วก็ ส่งผ่านเข้าอีเมลนะครับ มันก็จะ สามารถที่จะส่งออกทางอีเมลได้เลยนะครับ มันก็จะวิ่งมาให้เราส่งอีเมล แล้วก็ ส่ง invite ไปเชิญเขาทันทีนะครับ อันนี้มันก็จะ ถึงถึงใครบ้างนะครับ แล้วก็ มันก็จะส่งตัว ไอ ดี พวกนี้เข้าไปให้นะครับ ถ้าอาจารย์มีนักศึกษาที่มีคลาสของ Google Classroom อยู่แล้ว อาจารย์ ให้นักศึกษาล็อกอินเมลเข้ามาแล้ว อาจารย์ก็สามารถที่จะส่งเมลพวกนี้ให้นักศึกษาในทีเดียวได้เลยนะครับ อันนี้คือความสะดวกสบายง่ายๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวอาจจะ เข้าร่วมอบรมนะครับกับทางศูนย์ไอทีได้อีกทีหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ โอเค ทีนี้ก็มาถึง ในช่วงของ เอ่อ ทีนี้นะครับสมมุติว่านักศึกษานะครับผมขออนุญาตเปิด ในสไลด์แล้วกันนะครับเพราะว่า ตอนนี้ สมมติว่าล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับล็อกอินเข้าไปแล้วโดย โดยโปรแกรมนะครับ หน้าต่างก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ เป็นเจ้าของห้องที่สร้างนะครับล็อกอินเข้ามาก็จะขึ้นหน้าต่าง ตรงนี้ออกไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเวลามีคนจอยเข้ามาเนี่ยก็จะขึ้นหน้าต่างวงเล็บเล็กๆอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง เวลาที่ เวลาที่จะเข้าห้องจริงๆต้อง มันจะมีการจอยนะครับ จอยตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้มันจอยอยู่แล้วนะครับจอยพวกอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น audio มันจะขึ้นเตือนขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราให้เราสามารถใช้งานได้นะครับโอเคผมขออนุญาตเปิด ห้องแล้วกันนะครับเปิดวิดีโอนะครับเพื่อให้ เห็นนะครับถ้ามีการล็อกอินขึ้นมานะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตล็อกอินนะครับใช้มือถือในการล็อกอินเข้ามาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ผมใช้มือถือของผมนะครับจอยล็อกอินเข้ามาก็จะเห็น เป็นรูปของ Oppo เอ ห้า นะครับอันนี้คือยี่ห้อของตัวชื่อของอุปกรณ์ device นะครับถ้าผมเปิดนะครับ ถ้าผมเปิดมือถือนะครับเปิดกล้องนะครับ ก็จะเห็นในลักษณะของ ภาพที่ขึ้นอยู่นะครับต้องขออภัยด้วยที่ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อยู่ใน ห้องนะครับอยู่ในห้อง เดี๋ยวมีโอกาสจะทำ คอนเทนต์ใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับซึ่งในการประชุมก็สามารถทำได้เช่นกันครับสมมุติว่า ท่านอาจารย์ต้องการส่งจะ present นำเสนอ เอกสารให้เด็กได้รับชมนะครับอาจารย์ก็เลือกได้เลยครับว่า จะ แชร์ ข้อมูลตัวไหนให้เด็กนะครับได้ได้ดูนะครับว่า เราใช้สอนตัวไหนนะครับอย่างเช่นเราจะ ผมจะ แชร์ ในเรื่องของ ตัวนี้นะครับนะครับ ผมก็สามารถที่จะใช้ ข้อมูลพวกนี้นะครับ ไฮไลท์ในการสอน อันนี้สมมติเป็นสไลด์ในการสอนแล้วกันนะครับ ก็อาจจะ มี tool นะครับ ในเรื่องของการใช้สอนก็เช่น annotate นะครับ ก็จะมีพวกปากกาพวก อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการไฮไลท์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้กลุ่มนี้ได้นะครับ เลือกสีแล้วก็มาทำไฮไลท์กัน ไม่ว่าจะเป็นเทคหรือเป็นอะไรหรือเป็นกรอบสี่เหลี่ยม นะครับ ซึ่งอาจารย์ก็สามารถทำได้นะครับ เวลาอาจารย์แชร์สไลด์ PowerPoint ต่างๆ ให้เด็ก ได้รับชมนะครับ เมื่ออาจารย์แชร์สไลด์เสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ก็แค่ stop มันลงมาครับ stop แค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะ คุยกันได้นะครับ แต่ว่า แนะนำนะครับ ถ้าอยู่ในห้องเดียวกันหรือว่าประชุมใกล้ๆกันเนี่ยไม่ต้องจอยกันก็ได้นะครับ ตอนนี้ ใช้สำหรับระยะไกลนะครับ เวลาที่เราประชุมจริงๆ อาจจะต้อง มีเสียงรบกวนมีอะไรเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ง่ายๆนะครับ ในเรื่องของการใช้งานก็ แต่ถ้าสมมุติว่าในห้องนี้นะครับ มีการประชุมอาจารย์ก็ แนะนำนะครับ ก็ สามารถสั่งนะครับปิดไมค์นะครับของ ผู้เข้าร่วมประชุมได้นะครับ หรือนะครับ สั่ง stop วิดีโอของ อ่าทาง ทางผู้ที่เข้ามา ฟังวิดีโอนะครับ สมมุติว่าเฮ้ย ห้องประชุมของเราไม่ได้แจกเบอร์คนนี้นี่เราสามารถที่จะ hide หรือว่า stop วิดีโอของเขาแล้ว remove เขาออกได้เลยนะครับ หรือแม้แต่สมมุติว่ามากันเยอะแล้วทุกคนเปิดไมค์เนี่ยอาจารย์ก็สามารถสั่ง ไล่ปิดไมค์ได้ทีละคนเลยนะครับ ซึ่งอาจารย์จะเป็นเจ้าของห้องอยู่แล้วนะครับ ทีนี้สมมุติถ้าการประชุม ดำเนินการไปเรื่อยนะครับ มีช่วงที่ต้อง present แต่แล้วอาจารย์ต้องการที่จะ record ปุ่มด้านล่างนี้นะครับ ก็มีปุ่ม recording นะครับ ปุ่มที่เมาส์ที่ผมชี้อยู่นะครับ มีปุ่ม recording อาจารย์ก็สามารถที่จะคลิกตัวนี้เพื่อจะบันทึกในช่วงที่อาจารย์ต้องการบันทึกได้นะครับ นะครับ พอบันทึกเสร็จปุ๊บ พอกด stop บันทึกเนี่ย มันก็จะเข้าไป ประมวลผลเก็บไว้ในเครื่องเราได้เลยนะครับสำหรับโปรแกรม Zoom นะ โอเคนะครับ พอเวลาอาจารย์ทำการสอนเสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ก็ กดนะครับ end meeting หรือจบการนำเสนอ ปิดการประชุมได้เลยนะครับ ก็แค่ คลิกปิด นะครับ แล้วก็ end meeting all นะครับ ปึ๊บ ทุกคนก็จะหลุดออกจาก meeting ก็คือปิดห้องประชุมไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ในการใช้งานนะครับ ในการใช้งานที่นัดประชุมนะครับ เดี๋ยวในเนื้อหาหรือในคอนเทนต์ต่อไปนะครับ ผมจะเอามาแนะนำนะครับสำหรับการใช้โปรแกรม Zoom นะครับ ที่จะ record สกรีนนะครับ หรือว่า record หน้าจอของเราเพื่อสร้างคอนเทนต์ง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเป็นวิดีโอนะครับ อัพใน YouTube อัพใน Facebook เพื่อที่จะส่งเป็นข้อมูลให้เด็ก หรือส่งเป็นเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นไปนำเสนอบนโลกออนไลน์ได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หรือว่าวิดีโอนี้ก็ ทาง ไอ ที ของเราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ รับชมรับฟังแล้วก็ ติดตามเรานะครับ ขอบคุณครับ